พระเอกใหม่ช่อง 3 รับกดดันบทบาทใหม่ ประกบซุปตาร์รุ่นพี่ ขึ้นแท่นพระเอกหน้าใหม่ช่องใหญ่แถมงานนี้ต้องประกบซุปตาร์รุ่นพี่ทำเอาหนุ่มกลัฟ คณาวุฒิกดดันไม่น้อย แถมยังอยู่เป็นชมสาวเจนนี่ว่าหน้าเด็กกว่าวัยมาก สวนกระแสดราม่าพระเอกหน้ามนเผยว่าแฟนคลับส่วนใหญ่เข้าใจ และพร้อมสนับสนุนทุกผลงานของตน ล่าสุดกลัฟเปิดใจถึงบทใหม่ครั้งนี้ว่า แตกต่างจากงานที่ผ่านๆมาเยอะมาก ตอนซีรีส์ส่วนใหญ่รุ่นรุ่นเดียวกัน อันนี้มีแต่พี่ๆรุ่นใหญ่ ตนเองกดดันด้วยบท โดยต้องเล่นกับนางเอกรุ่นพี่อย่างเจนนี่อีก ตื่นเต้นมาก ตอนเจอกันครั้งแรกตกใจมาก พี่เจนนี่หน้าเด็กมาก หน้าเด็กกว่าผมอีก ด้านการทำงานหนุ่มกลัฟเผยว่า พี่เจนนี่เป๊ะกับการทำงานมาก เรายิ่งต้อง active ตัวเองไม่ให้เป็นตัวถ่วงเขา โดยการไปเรียนการแต่งหน้าเพิ่มด้วย character ต้องมีจริตอะไรมากขึ้น ก็ยากนะ แต่ตอนนี้ก็เรียนจนพอแต่งหน้าเองได้แล้วสำหรับคำว่าพระเอกช่อง 3 ดีใจมาก จากที่เรานั่งดูละครพี่ๆพระเอกหลายๆคนแล้ว วันนี้เรามาอยู่ตรงนี้ แม่ก็เป็นแฟนละครช่อง 3 เหมือนได้สานฝันแม่ด้วย ความสัมพันธ์กับแฟนคลับยังไงดี งานบวงสรวงวันนี้แฟนคลับส่งฟู้ดทรัคมาตั้ง 27 คัน จากที่ก่อนหน้านี้มีดราม่าเบาๆ แฟนคลับบางส่วนไม่พอใจอยากให้พี่กลัฟคู่มิวเท่านั้น กลัฟบอกก็ดีใจแฟนคลับส่วนใหญ่สนับสนุนผลงานทุกงานของตน